Welcome to จังหวัดเลย ผีตาโขน welcome จะไปเจอกันที่เชียงคานนะครับทุกคน ผีตาโขน นี่ไงผีตาโขน
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ วันนี้เรามาพักกันที่น้ำโขงรีสอร์ทนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านพักของที่นี่นะครับ ทุกคน ที่นี่นะครับ บ้านพักราคาถูกมากเลยนะครับ ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ เราจองมาใน Agoda ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน แล้วก็มีกาแฟ มีกาน้ำร้อนครับ มีทีวี แล้วก็ นี่ครับเตียง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำโขงรีสอร์ทนะครับ เชียงคาน พาทุกคนมาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ ทุกคน บ้านพักมีหลายราคานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ เช้าๆมีหมอกด้วยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราได้พักบ้านหลังนี้ ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ ทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ห้องพักดีมากเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ มีหมอกเบาๆนะครับเมื่อเช้า ก็จะเป็นบ้านพัก ฝั่งนี้เป็นบ้าน บ้านไม้หมดเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ประมาณหกหลังเลยนะครับ หกเจ็ดหลัง นี่เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ น้ำโขงรีสอร์ทนะครับ เชียงคาน มียาวไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคน เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบาย
ห้องพักดีเนาะ
อย่า
<laughs> เราเพิ่งลงมาจากภูกระดึงกันนะครับทุกคน เมื่อวาน มาถึงที่นี่ก็ประมาณหกโมงเย็นเลยนะครับ ลงมาจากภูกระดึงประมาณ บ่ายสามครึ่ง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินริมโขงต่อนะครับ ตรงถนนคนเดินเชียงคาน ไปกันต่อนะครับทุกคน พูดด้วยนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ แก่งอะไรนะ
แก่งโคตรคู
แก่งคดคู้นะครับทุกคน มีของขาย ตั้งแต่เช้า นี่ไงจอดตรงนี้ จอดรถ แก่งคุดคู้ มีมะพร้าวแก้วด้วย ซื้อมะพร้าวแก้วไปด้วย มีผีตาโขนครับทุกคน ผีตาโขน
สัญลักษณ์ของจังหวัดเลยนะครับทุกคน ก็จะมีผีตาโขน นี่
ไปเดินนี้
ผีตาโขนนะครับ
ไปดู
ที่นี่เป็นแก่งคดคู้นะครับ มะพร้าวแก้วครับ เยอะเลยนะครับทุกคน
อ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาด
มีของขายเยอะ
ปวดขามากเลยอ่ะทุกคน
ตามไปก่อน
ตลาดเช้า
สวัสดีแก่งคดคู้
นะครับผีตาโขนเต็มเลย ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาว
ใช่
เวียงจันทร์หรือเปล่า
ยังจันอยู่ฝั่งนู้นดู
อยู่ติดริมโขงเลยนะครับ มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วย
ที่เขาล่องเรือมาไปที่เบตอ่ะมันจะผ่านตรงนี้ปะ
นี่บรรยากาศริมโขงนะครับทุกคน หมอกลงนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอ
เป็นร้านอาหาร ท่าลีหลวงพระบาง จุดชมวิวอยู่ฝั่งโน้น
สระว่ายน้ำมันมันอยู่ในหลวงพระบาง
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราอ่ะ ที่เราดูคลิปแล้วใช่ไหม เราไม่ได้พักในโรงแรมนั้น เราก็คือเราไม่มี
แก่งคดคู้นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ช่วงเช้าเช้า
ดีแต่ปวดขาเนี่ยยังไม่หายเลยครับทุกคน เดี๋ยวต้องเดินบ่อยๆ ไม่หาย
ภูกระดึงตึงทั้งตัวจริงๆ
สวยอยู่นะน้ำโขงที่จะเคยเห็นนะแถวเนี้ยเนาะ
อืม แต่เราเดินไปตรงจุดชมวิว ทุกคนตรงนี้เป็นจุดชมวิว ดูน้องๆแต่ง ผีตาโขน
อุ้ย เข้าตรงนี้ก่อนดีกว่า
อ้าว สวยจัง
อ่าถอดก่อน
ที่นี่สามารถนั่งเรือไปหลวงพระบางได้นะครับทุกคน แก่งคดคู้นะครับ สวยมากเลยอ่ะ สวยจังเลยนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะครับ
หมอกเยอะมากค่ะ อุ้ยมันเป็นน้ำโขงอ่ะ เนี่ยดูดิมันเป็นหาด
สวยจังเลยครับ
ทำไมหมอกเยอะจังเลยอ่ะ
อืม อืม วิวไปถึงโน่นเลยนะครับทุกคน
เข้ามาถ่ายรูปตรงนี้
อืม มีคนยิงธนูอยู่ตรงนู้นด้วย บรรยากาศดีเลยนะครับตอนนี้
เกือบจังหวัดแล้วนะครับ
พานบุญนะครับตรงนี้ โอ้ ตัวใหญ่มาก เดินไปสุดนู่นเลย มีที่ปั่นจักรยานด้วยนะครับ มีคนล่องเรือแต่เช้า เรือประมงนะครับ
กุ้งพวกนั้นก็คือกุ้งแม่น้ำโขง เป็นกุ้ง
ตรงนี้เป็นเรื่องเล่าตำนานแก่งคดคูนะครับ นี่เป็นพาน นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าบรรยากาศดีเลยนะครับทุกคน ร้านอาหารเยอะนะครับ เชียงคานฮิลรีสอร์ท
นี่ไง ใช่ปะ
เนี่ยครับ เชียงคานฮิลรีสอร์ท อยู่ตรงนี้ ผ้าเต็มเลยนะครับ เราพาทุกคนนะครับมาแวะไหว้พระที่วัดท่าแขกนะครับ
พิสูจน์ตัวเองได้ ว่าตนเองนั้นเคารพในความสัตย์ความจริงอยู่ เช่นนี้มันก็จะ เจริญไปด้วยศีลด้วยธรรม
นะครับ
ด้วยบุญกุศล บุญกุศลก็เจริญขึ้นในจิตใจ เพราะบุญกุศลจะเจริญขึ้นได้ด้วยการกระทำอยู่เฉยๆมันไม่เกิด ทำแล้วบุญกุศล ไม่เกิด บุญจะเกิดขึ้นทางใจได้
เด็กไม้ด้วย
ก็ต่อเมื่อใจนั้นละอารมณ์ข้าศึก
ไหว้พระก่อนนะครับทุกคน
มีต้องไปเสียบที่ไหนอ่ะ
ไหว้พระก่อนครับ
ธรรมดาผู้ปฏิบัติทางภาวนา ทันทีแต่ที่มันขัดขวางไม่ให้ใจสงบลงได้มันก็ ผลักดันเอา ไม่ยอมให้จิต สงบลงได้ มันเป็นอย่างนี้ให้สังเกตดู ดังนั้นเราจึงต้องสู้กับความคิดความนึกตัวเอง สู้กับความรู้สึกตัวเอง เรียกว่าอดทนต้านทนทานต่อความคิดความนึกไม่หวั่นไหวไปตาม ในเมื่อจิตยังสงบลงไม่ได้ แน่วแน่ เราก็ต้องอดต้อง อดท่านลงไป อดไม่คิด อดไม่ วิจารณ์อะไรต่ออะไรไป อย่างนี้นะ เพราะเวลาเช่นนั้นไม่ใช่เวลาที่เราจะมา คิดมาวิจารณ์อะไรต่ออะไร เป็นเวลาที่เราทำความสงบทำใจให้เป็นหนึ่ง เราให้เข้าใจอย่างนั้น เมื่อเข้าใจตัวเองได้อย่างนี้แล้ว ถ้าถ้าเข้าใจทำอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่เหลือวิสัยจิตย่อมสงบลงได้ แต่ถ้าหากว่า
ไม่ไปเสียบตรงไหน
ไม่เข้าใจอย่างนี้
ฝั่งนี้นะครับจะเป็นริมโขงตรงถนนคนเดินนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่น้ำอยู่ตรงนี้เลยไปหมดเลย ยาวห้าพันกิโลเมตร เวียดนามไปนู่นนี่เนี่ย ใช่ เสมอกับลาวเลย เป็นทะเลหมดเลย ทะเลหมดเลย อืม
นี่ครับทุกคนสวยมาก ตอนกลางคืนก็จะมีถนนคนเดินอยู่ฝั่งนี้นะครับ กลับมา เกิดเชียงคาน เชียงคานยังหวานอยู่ เปิดประตูได้เปล่า
เปิดไม่ได้มั้ง
<laughs>
เดินริมโขงกัน
มาเดินริมโขงกันนะครับทุกคน สามารถเช่าจักรยานปั่นได้นะครับ อ่า ปั่นจักรยานได้ ปั่นจักรยานได้ไปถึงนู่นเลยอ่ะ เชียงคาน จังหวัดเลย แล้วเล่นไปฝั่งโน้น ยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน นี่เป็นฝั่งริมโขง
มันมีทางขึ้นไหมตรงนี้ด้วย
มี
เดินขึ้นใช่ไหมแล้วก็เดินข้างบน ขากลับ
กลางคืนก็จะมีถนนคนเดินนะครับ
ที่พักเยอะแต่ว่าไม่มีที่จอดรถ
ใช่ครับ ที่พักริมโขงเลย
ไปห้อง กี่กิโลเนี่ยเดินเนี่ย เราเดินชมบรรยากาศกันนะครับทุกคน
สามารถเช่าจักรยานได้ มีห้องพักติดกับ
ไกลอยู่นะครับเนี่ย แต่เราน่าจะ ยังไม่ปั่นจักรยานนะครับตอนนี้ เพราะยังปวดตูดอยู่
นี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ตอนเช้า ตอนกลางคืนก็จะมีของขายเยอะนะครับ อืม ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เห็นผ่านแล้วเห็น
คนเรามา สกายวอล์กนะครับ Free Walking Street ครับ สกายวอล์ก
ของขายเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาจอดรถกันนะครับทุกคน
ไปไงแล้ว มันต้องขึ้นรถนี้ไป
อ้าวเหรอ
ขึ้นรถสองแถว
นึกว่าให้เดิน เดินก็ไม่ไหวนะครับ โอ้มะละกอน่ากินจังเลย ลูกสวยๆที่จอด เราหาที่จอดรถกันนะครับ เจอกันข้างบนครับ
และผู้พิการ สามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ไปจุดขายตั๋วก่อนนะครับ
สกายวอล์กจะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวอยู่ สาม จุดด้วยกันนะคะ
คนละหกสิบบาทนะครับทุกคน
จุดแรกจุดซื้อตั๋ว จุดที่ สอง จุดรับรองเท้า และจุดที่ สามนำตั๋วยื่นให้คนขับรถรับส่ง เพื่อเดินทางขึ้นไปยังสกายวอล์กโดยมีระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ลงมาจากสกายวอล์กแล้วขอความกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินและสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับด้วยนะคะ
นี่เป็นค่าบริการนะครับ มีจุดชมช้างด้วย
เขาก็ใส่นั่นไว้
นี่เป็นจุดรับรองเท้า แล้วก็ไปนั่งรถสองแถวขึ้นไปใช่ไหมครับ คนเยอะเลยนะครับทุกคน ชำระค่าบริการเสร็จนะครับ ก็มาขึ้นรถสองแถวตรงนี้นะครับ หกสิบบาทรวมค่ารถสองแถวแล้วนะครับ แล้วก็รองเท้า
ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะนักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ลงมาจากสกายวอล์กแล้วขอความกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย
ขอดูตั๋วหนะครับ
ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับด้วยค่ะ
นี่เป็นตั๋วนะครับ
คนขึ้นไปสามร้อยแปดสิบหกนะ
เนาะ
สามแปดเจ็ดสามแปดหก
รถสองแถวนะครับ
ทางเข้าตรงนี้
ใช่ครับ
สกายวอล์กพระใหญ่
อันนี้เป็นข้อแนะนำในการเข้าชมจุดชมวิวนะครับ นี่ พระใหญ่สกายวอล์กจังหวัดเลยนะครับทุกคน
เพื่อทุกท่านเข้าสู่สกายวอล์คพระใหญ่จุดชมวิวค่ะ
ไปไหว้พระก่อนนะครับทุกคน
ท่านใดที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะ ขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่เต็นท์กองอำนวยการก่อนค่ะ โดยทางเราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปด้านในตัวสกายวอล์คค่ะนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ
เดินเข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะ ตะกรุดรอยตอกอยู่ด้านหน้าค่ะ ท่านใดที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะ ขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่เต็นท์กองอำนวยการก่อนค่ะ โดยทางเราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปด้านในตัวสกายวอล์คค่ะ รองเท้าเดินสกายวอล์คนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
สูงไหมครับทุกคน
กูไม่ไหวแล้วกูมันสั่นแล้ว
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะรูปลงไป
ช่างมันเถอะเขาบ่ได้ไปโดดเดียวดอก มา มาถ่าย
สำหรับจุดคืนรองเท้านะคะถังสีแดงจะอยู่ที่หน้ากองอำนวยการค่ะ
ลืมถ่าย
และอีกหนึ่งจุดนะคะถังสีดำก่อนขึ้นรถรับส่ง
นั่งอย่างนี้นั่ง
ถามคนถ่ายหรือยัง
เยกลมเยกลม
สำหรับรองเท้าสกายวอล์กนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ สำหรับอาหารและน้ำดื่มนะคะขอความกรุณานำ
สูงมากสูงมากตรงนี้สูงมาก
ค่ะ เราไม่อนุญาตให้
ตรงนี้สูง
อย่าไปมองเลยยังวะฮะ ดู เห็นไหมอ่ะ
เห็น
ไม่กล้าเดิน ลองเห็นแต่เบตรงไม่กล้าเดินเลย ไม่กล้าเดินเลย
เดินไปฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวกูจะถ่าย
มองไม่เห็น
ไอ้ตังไอ้ตัง
สูงอยู่นะครับทุกคน ดูฝั่งนี้เป็นวิวภูเขา นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ
แต่มันเดือด
อืม
เก่งหรือยาก ไม่ไปเลย เดินเกาะน้องดิน้องบอกดิอ่อนเหมือนพี่ไม่อ่อนว่ะ เร็ว
ดูดิ
เร็ว
ล่าง
มันแค่คืบเดียวก็ถึงนะ เร็ว เร็วเดี๋ยวทุกคนมองหมดเลยเดี๋ยวจะตะโกนให้ดังเลยนะ เดี๋ยวจะตะโกนให้ดังให้อับอาย
สวย
ดันเท
ฝั่งนี้สวยนะครับ
เร็วยุ่ง
ระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ระยะทางกระจก
ตาเดินมา น้องน้องอย่าหัวเราะเขา ไม่เกี่ยว มันก็ผ่านมาได้แล้ว ก็ผ่านมาได้แล้ว เร็ว
พระใหญ่
นำไปคืนที่ถังสีดำก่อน
พระใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วสกายวอล์ก
เองคนสวยอยู่ไหนไปหย่อนแสงมันเลยดูไม่ได้
ท่านใดที่พร้อมเดินสกายวอล์กนะคะ
นี่ครับ
รองเท้าเดินสกายวอล์กสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะตะเข็บรอยต่ออยู่ด้านหน้าค่ะ ถังสีแดงข้างเต็นท์กองอำนวยการค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะนำไปคืนที่
เดินกลับ
ของที่รับส่งลงไปด้านล่างค่ะ
บรรยากาศสวยมาก ดูดิ มีแม่น้ำโขงภูเขา เห็นไหมครับ องค์พระใหญ่นะครับทุกคน
สำหรับจุดคืนรองเท้านะคะนำมาคืนได้ที่ถังสีแดงข้างเต็นท์กองอำนวยการค่ะ
เขาก็เดินกลับ นี่
อีกจุดหนึ่งนะคะนำไปคืนที่ถังสีดำของที่รับส่งลงไปด้านล่างค่ะ
เราเดินกลับกันทุกคน กลับแล้ว เดี๋ยวเอารองเท้าไปคืน เสียวอยู่นะครับ ถ้าคนเยอะเหมือนมันโยกโยกเลยนะครับทุกคน
รองเท้าเดินสกายวอล์กนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะ
เราจะไปคืนรองเท้าแล้วนะครับ
จะเกิดรอยต่อเสียเวลาค่ะ
ก็เป็นองค์พระใหญ่ ที่เราไหว้ก่อน
ไปก่อนแล้วทางนี้ทีนี้ถ่ายรูปก่อนนะคะ ไม่อ่ะ ไม่รู้หรอกเชื่อ
ไปคืนรองเท้า แล้วก็จะกลับ
นี่เป็นข้อแนะนำในการเข้าชมจุดชมวิวนะครับ
คืนรองเท้านำมาคืนที่ถังสีแดงข้างเต็นท์กองอำนวยการค่ะ
สกายวอล์กจังหวัดเลย
อีกจุดหนึ่งนะคะนำไปคืนที่ถังสีดำของที่รับส่งลงไปด้านล่างค่ะ รองเท้าเดินสกายวอล์กนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ